เดี๋ยวเราจะมาตอบกลับคอมเมนต์นี้กันนะคะทุกคนนี่คือปั๊มลมสำหรับเติมลมรถยนต์นะคะ เป็นปั๊มลมขนาดพกพาที่ใช้ไฟบ้านอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลยนะคะ สายไฟที่เขาให้มาจะยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เมตร สายสีเหลืองจะยาวอยู่ที่ สาม เมตร และสายที่ไว้เติมลมรถจะยาวอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรเลยค่ะทุกคน การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ใช้งานง่ายเหมือนเราเติมลมทั่วไปเลย อันดับแรกเลยนะคะ เราจะทำการเปิดลมรถที่ล้อก่อนเลยนะคะนี่แล้วเราก็ปิดเข้าไปแบบนี้แล้วก็ล็อกให้แน่นหลังจากนั้นก็เปิดเครื่องได้เลยนะคะ รุ่นนี้จะมีหน้าจอบอกอขนาดลมรถให้ดูด้วยนะคะ นี่เติมเสร็จแล้วเราก็ปิดแบบนี้ รุ่นนี้เขายังสามารถเช็คได้ด้วยนะคะ ว่าลมรถของเรามีขนาดเท่าไหร่แล้ว บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ นอกจากจะใช้งานง่ายแล้วนะคะ รุ่นนี้เขายังพกพาสะดวกใช้ไปไหนได้ทุกที่เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ